โอเคครับ ก็ก่อนที่เราจะเริ่มจัดเชียร์เอ้ยไม่ใช่จัดเชียร์สิ ติดปาก ก่อนที่เราจะเริ่มจัด XI ของ Manchester City นะครับ ผมจะขอเกริ่นเกี่ยวกับการเชียร์บอลของผมนิดนึงนะครับ ซึ่งผมเริ่มเชียร์ Manchester City ตอนปี 2021 ครับ ปี 2021 ครับ ก็เอาจริงผมก็ดูจากทีมเป็นแชมป์อ่ะ ก็ก่อนหน้านั้นนะครับ ลิเวอร์เป็นแชมป์ผมก็ และอย่างคือแมนยูเนี่ยแมนยูกับลิเวอร์เนี่ยคนเชียร์เยอะนะครับ ผมก็เลย หรือว่าจะไปเชลซีดีวะ เชลซีก็ดีนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้กับเชลซีนี่แหละสองทีมนี้นี่แหละ เอาทีมไหนดีนะ อะไรอย่างเงี้ยผมก็นั่งคิดอยู่ แต่ผมเนี่ยไปเจอคนคนหนึ่งครับ ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยพูดแล้วกันนะครับทำให้ผมมาเชียร์ทีมนี้เลยนะครับ ผมชอบเขามากนะครับ แล้วก็แพ้นัดชิงครับ ครับ แพ้นัดชิง UCL มันเป็นความเสียใจที่ มันคือสองทีมที่เรากำลังเลือกเชียร์ครับ ทางที่เราถ้าเกิดเราเลือกเชียร์เชลซีวันนั้นเราก็คงได้แชมป์เราคงแบบเชียร์ปีแรกได้แชมป์ UCL เลยอ่ะ คุณเข้าใจผมถูกที่ผมจะพูดไหมคือ ผิดหวังครับผิดหวังกับทีมมากตอนนั้นแต่ อะไร เชียร์ต่อไปเว้ยรัก ที่ว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะเอาให้เรานะครับ อย่างปีนั้นได้แชมป์พรีเมียร์เลยนะครับ ก็ไม่เสียหายเลยครับได้แชมป์ลีกแต่พลาดแชมป์ UCL นะครับ ไอ้เหี้ยไปไอ้สัตว์อินดี้เหลือเกินไอ้เหี้ยแต่หลังจากนั้นก็อย่างที่คุณเห็นครับ แต่แพ้มาดริดต่อไอ้สัตว์ 99% จะลุกอาจจะคือแมตช์ที่แพ้มาดริดเนี่ยผมพูดตรงนะผมเจ็บใจยิ่งกว่าแพ้เชลซี คือ 99% อ่ะคุณดูเข้าใจคำว่า 99% ไหม คือมาเข้ารอบแน่ๆอยู่แล้วเว้ยที่แบบโหชื่อโรติโก้อีเวนมาดริดมันก็เก่งเกินนะครับแบบโอ้โหเซ็งผมเซ็งมากๆครับวันนั้นคือแบบจนที่จะเลิกเชียร์แต่ก็ ไปสู้ต่อไปเดี๋ยวมันก็ถึงวันของเรานะครับจนกระทั่งครับปี2023ครับ5แชมป์ เป็นปีที่ผมโคตร MM ความสุขนะครับแล้วก็ ส่วนเรื่องของปีที่แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปครับปีนี้เราเอาใหม่ครับปีนี้เรามาแน่ครับคุณดูอ่ะกลืนยาวละนะครับ มาเริ่มจากมือประตูครับซึ่งเอาจริงมือประตูเนี่ยก็ ที่ถึงผมจะด่าเอเดอร์สันไปตอนที่ผมเรื่องนอยเออร์นะแต่เอาจริงผมก็รักเอเดอร์สันนะเพราะ ไม่ได้แกเราคงไม่ได้ทริปเปิลแชมป์นะครับก็รักแกผมยกให้คุณเป็นตำนานนะแต่ถ้าเกิดให้เลือกผมไปเลือกคุณนะครับผมพูดตรงว่าผมชอบกูเหนียวนะ ซึ่งเอาจริงนะครับดอนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจแต่คือดอนแกเพิ่งมาไง เราไม่ได้ผูกพันกับแกอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ผมไม่ชอบนะแต่ถ้าเกิดอยู่นานแบบนานๆสัก 3สัก 4-5 ปีเนี่ยผมว่าดอนมาแน่นอนทีมไอ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของผมนะครับแต่ ผมให้คนนี้แล้วกันถึงผมจะไม่ทันดูเขานะครับแต่ you know highlight นะครับ <laughs> โจฮาร์ทครับเป็นโกที่เหนียวมากนะครับเป็นอีกหนึ่งโกที่เหนียวสุดๆไปเลยนะครับเคยได้ถุงมือทองคำด้วยนั่นเองนะฮะ ไปเริ่มจากแบ็คนะครับซึ่ง ผมพูดตรงๆนะ การย้ายทีมอ่ะคือชาวแมนซิตี้ผมรู้ว่าคุณเสียใจการย้ายทีมไหนมากที่สุดนะแต่รู้สึกผมเสียดายคนนี้มากๆนะและคือหลายคนอาจจะเสียใจแบบ โคพาเมอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่ครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาอยู่ไปเขาก็คงไม่เก่งเหมือนตอนเขาอยู่เชลซีนะครับเพราะทีมเรามันสไตล์นะครับมันต้องผลักกันลงเลยแล้วนะครับมันคงไม่มีที่ให้สำหรับเขานะซึ่งผมก็เสียใจพอกับฮูเลียนอัลวาเรสนะแต่ผมเสียใจคนนี้มากกว่านะครับก็คือเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันเป็นตำแหน่งที่คาราคาซังมาครับสำหรับ LB เนี่ยนะฮะก่อนที่ได้ไอนูนี่มาไอมาชื่อเขาปะไอลูนี่ไอนูไอนูริไอนูรี่ ไม่ชื่อไม่อ่านยากอะไอ้เหี้ย LB ตัวใหม่อ่ะจากวูฟอ่ะ จบไอ้เหี้ยคนนั้นก็คือจากาเซโร่ครับเป็นนักเตะที่แม่งเกมรุกโคตรเก่งเลยครับผมชอบมากๆนะแบบการ cross บอลของแกการแบบเติมรุกกับ เติมเกมรุกโคตรมันนะครับกาเซโร่เป็นคนที่เติมเกมรุกมันแบบจัดๆนะครับแล้วผมโคตรคิดถึงแกมากๆนะครับคือตอนที่แก ถูกส่วนตัวบาเยิร์นนะแล้วก็ถูกตัวกลับมาผมก็อยากให้แบบแก ลดอีโก้ของแกแล้วก็เข้าไปขอโทษเป๊ปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาทีมเราเนาะแต่มัน จบแล้วครับมันจบแล้วนะครับสำหรับเรากับคันเซโลเนาะ เป็นคนที่ผมโคตรเสียดายนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปครับ RB คนนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงอีกคนนึงนะครับ ช่วงแก peak นี่ก็สุดๆครับกับคายวอลเกอร์นั่นเองครับคายวอลเกอร์นะครับช่วงแก peak นี่คือเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบขาดไม่ได้อะนะครับเป็นหนึ่งคนที่เร็วจี๊ดเร็วจ้าดเกมรุกเกมรับสุดๆครับสำหรับปีร่างทองของแกคือปี triple แชมป์นั่นเองนะครับ เก่งครับเก่งวอลเกอร์เป็นคนที่เก่งมากแต่หลังๆนี้เฮียเริ่มแปลกๆนะครับเริ่มสัมภาษณ์แซะทีมผมแล้วก็เฮียแกก็คงน้อยใจแหละครับ ที่แกโดน นั่นแหละนะครับโอเคครับต่อไปคู่เซนเตอร์นะครับก็คนหนึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วครับรูเบนดีอาร์ตนะครับดีอาร์ตเนี่ยเป็นกองหลังที่ผมว่าครบเครื่องนะดีอาร์ตครบเครื่องเลย เป็นกองหลังที่โคตรครบเครื่องเลยขาดอย่างเดียวดีอาร์ตขาดอย่างเดียวเลย ไม่ speed เต่าจัดนะครับคือดีอาร์ตเป็นคนที่ไม่ speed ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะถ้าเกิดแกเร็วนะมึงเอ้ย สุดๆเหมือนกันครับสำหรับรูเบนดีอาร์ตนั่นเองนะครับโอเคครับต่อไป ขอเป็นตำนานแล้วกันนะครับสำหรับแบงซอมกัมปานีนะครับซึ่ง ผมไม่ทันนะครับแล้วโอเคสำหรับแบงซอมกัมปานีนะครับก็สุดยอดแล้วครับคนนี้เก่งอยู่แล้วนะครับ ยิงลูกที่แกยิงแบบโหยิงไกลลูกนั้นอะ ยิงใส่ใครผมจำไม่ได้แต่แบบยิงสวยจัดนะครับยิงแบบ ตูมเข้าไปเลยโอ้โห นี่คือสิ่งที่เซนเตอร์เราไม่สามารถทำได้ในตอนนี้นะครับดีอาร์ตนี่คือมึงยิงไปหนองฟานอะเอาจริงนะดีอาร์ตอะ มึงเคยทำประตูไหมวะ10 ปีทำครั้งหนึ่งอะลูกโป่งคือแบบไม่มีความอันตรายที่อะไรเลย set piece เนี่ยทีมผมอะทีมเราแหละครับคนดู ทีมแบบคนที่เชียร์แมนซิตี้ให้กันอะคือคงรู้ดีอยู่แล้วคือ set piece เราแม่งแบบ กาไก่จัดอะคือไม่มีอะไรเลย set piece เนี่ยมันเปิดเล่นๆไปงานงั้นนะครับ นานที่จะมีให้เราได้ดูนะครับก็จบไปนั่นเองครับ ครับคู่เซนเตอร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับ โอเคครับต่อไปผมให้เป็นDMF คู่แล้วกันนะเพราะว่าคนหนึงก็รู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็น่าจะใส่เข้าไปใน XI แล้วแหละนะครับสำหรับ มิสเตอร์บอลดอร์ครับ โรดิโก้เฮอร์นันเดสหรือโรดี้นั่นเองครับ โรดี the fire โรดี the fire โรดี the fire ฮูนั่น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 เดอะบอลดอร์นั่นเองนะครับ ก็สุดๆนะครับก็ไม่ต้องอธิบายแล้วมาครับเขาเก่งอยู่แล้วนะครับโรดี้ ขาดเธอมันขาดใจนะครับแม่ ก็หวังให้เฮียครับกลับมาร่างกายแข็งแรงครับไม่เจ็บออดแอดอีกนั่นเองครับก็ บักว่าแหละนะ ช่วงนี้แกก็เจ็บออดแอดนะแต่แกกลับมาซ้อมแล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดแกกลับมาร่างกายสมบูรณ์ครับทีมเราจะพุ่งทะยานนะผมเชื่ออย่างนั้นนะ นี่ออกตัวแรง <laughs> โอเคครับหลังจากที่โรดี้ก็อีกคนนึงก็ขอเป็นตำนานที่ผมชอบเหมือนกันนะครับก็ สุดเหมือนกันนะครับสำหรับ ยายาตูเร่นั่นเองครับซึ่งก็ลูกรับก็สุดโหดนะครับลูกยิงไกลแกนี่ สุดมันจริงๆครับเหมือนโรดี้เลยนะผมชอบมากๆนะสำหรับ ยายาตูเร่นั่นเองนะครับซึ่งสองคนนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับเขาเก่งสุดๆแล้วนะครับสำหรับทั้งสองคนนี้นะผมชอบมากนะครับ แต่เสียดายตูเร่นะไม่ทันได้ดูนานนะขนาดนั้นนะครับไม่ทันได้ดูนะ คามานีเหมือนกันนะครับ อ่ะไปแบบรัวนะ โอเคครับต่อไปก็ขอเป็น AMF ขอเป็น CM สักคนหนึ่งนั่นเองครับซึ่งก็ ไม่ได้ใครไหนไกลครับก็สุดที่รักของผมนะครับเป็นคนที่ตอนแรกผมเชียร์เพราะอีกคนนึงแต่ตอนนี้ผมรักเขาที่สุดนะครับสำหรับ คิงเคฟครับ โอเควินเดอร์บรอยเน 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 คนที่ถึงฉายาเนี้ยตัวเดียวเสียทั้งลีกอะ ถึงแกมากครับแต่ก็นั่นแหละครับร่างกายแกไม่ไหวแล้วนั่นเองครับ คือแกก็ ผมเข้าใจที่ทีมปล่อยเพราะว่าร่างกายช่วงใหญ่แบบหลังๆมานี้แกก็เจ็บบ่อยครับซึ่งให้เด็กได้เกิดใหม่นะครับผมก็เสียใจมากๆนะตอนที่เดอะบอยย้ายออกก็ ผมพูดตรงว่าอยากให้แกขอสลับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเพราะว่า แกคือสุดยอดตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วครับสุดยอดสุดยอดของสุดยอดไปแล้วนะครับสำหรับเควินเดอะบรอยนั่นเอง อ่ะต่อไปครับก็เป็น AMF คนหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งคนนี้ เดี๋ยวเราอีกคนนึงว่าดูไม่ทันครับ ดาวิดซิมบาครับ พ่อมดน้อยนั่นเองครับซึ่ง สุดๆคนเนี้ยผมพูดตรงว่าโคตรสุดๆนะครับเก่งมากๆเป็นคนที่ผมชอบมากๆนะคนนี้ดาวิดซิมบานะผมอยากให้เก็บ แกกลับมาเล่นมากๆครับตอนนี้คือแบบเก่งมากๆดาวิดซิมบานะครับ ชอบมาก ซึ่งเอาจริงตำแหน่งแกก็แบร์โดซิมบาก็น่าใส่เข้ามาเหมือนกันนะผมก็ชอบเหมือนแกนะแบร์โด แต่บอกก็ยังมีกุนโดกันอะไรอย่างนี้นะครับน่าใส่มานะครับโอเคครับต่อไปกองหน้านะครับสองคน ก็ใส่พร้อมกันไปเลยนะครับก็คนแรกก็ฮาแลนด์ครับ ซึ่งเอาจริงนะครับแต่ก่อนเนี่ยผมจะไม่ได้เอาฮาแลนด์ใส่ทีม XI นะครับไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่งคือเขาผมรู้ครับว่าเขา World class อยู่ครับฮาแลนด์แต่ ถ้าเกิดเป็นเมื่อสักซีซั่นก่อนอย่างเงี้ยผมจะยังครับผมจะพูดเสมอว่า ฮาแลนด์เนี่ยในอนาคตเนี่ยผมจะเอาเขาใส่แน่นอนแต่ตอนเนี้ยยังก่อนครับสำหรับฮาแลนด์แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่า ต้องมีเขาแล้วในทีมไอของผมนะต้องมีเขาแล้วล่ะนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดไม่เอาเขาใส่ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วล่ะครับสำหรับฮาแลนด์นะครับ โอ้ยครับต่อไปก็นี่นะครับคือคนที่ทำให้ผมเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ บ่าวกุนอาเกโรนั่นเองครับ เป็นนักเตะที่ผมชอบมากๆนะ คือตอนนี้ผมก็ยังชอบกว่าฮาแลนด์นะสับกองหน้านะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมจะเอาแกยืนหน้าเป่านี่หน้าเดียวนะครับแล้วก็ เอาแบบไม่ก็ไม่ลีรอยซานี่ก็สเตอร์ลิง มาเลสโฟเรนอะไรเงี้ยใส่เข้ามานะครับอะไรอย่างนี้นะครับ แบโรซิวานะครับ แต่ผมรู้สึกว่าฮาแลนด์ต้องใส่แล้วนะครับอยู่คู่พี่บ่าวไปเลยนะครับหน้าคมๆนะครับยิงไปบุ้งปังโป้งปังนะครับ โอเคก็ ไม่รู้อธิบายยังไงอ่ะส่วนโค้ชก็เป็นเป๊ปนะครับ เหมือนทีมบิ๊กไอเลยครับโค้ชก็เป็นเป๊ปนั่นเอง ไม่ใช่เป๊ปก็ไม่รู้จะเป็นใครแล้วล่ะครับ คือผมขอพูดนิดนึงนะครับก็ แล้วมันมีช่วงที่เราแพ้2นัดติดตอนต้นฤดูกาลครับแล้วก็คนบอกว่า ปลดเป๊ปเถอะเป๊ปหมดมุกแล้วสำหรับผม ว่าไม่อะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะเอาใครมาแทนเขาครับเป๊ปคือ โค้ชที่แบบสุดๆแล้วนะครับคือ จะไปหาใครที่ทีมดีกว่าเป๊ปเหรอผมว่าแม่งยากว่ะ จริงๆนะคือผมไม่เคยสนับสนุนเรื่องการปลดโค้ชเลยนะผมว่ามันเป็นการแก้แบบที่ปลายเหตุไปหน่อยนะครับ แต่เป๊ปแกก็ชอบอินดี้นะเอาจริงนิสัยของเป๊ปอะ เป๊ปเป็นโคตรเสียงเดียวเลย คือแม่งชอบเปลี่ยนตัวช้าไป แบบแต่ตอนนี้หลังก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่แม่งก็ชอบเปลี่ยนตัวช้าอยู่ตัวดีเปลี่ยนออกตัวกระจอกเปลี่ยนเข้าประจำไม่ใช่เป๊ปหลังๆแล้วยิ่งเริ่มรั่วละยิ่งแบบเครียดลูอิสเลยอย่างเงี้ย ลูกรักเหลือเกินลูกรักเหลือเกินแต่หลังก็ดีขึ้นครับเริ่มมองเกมแบบ สำคัญสำคัญมากขึ้นนั่นเองครับไม่เอาลูกรักใส่อย่างเดียวนะครับ ดีได้สัตว์ <laughs> นะครับซึ่งไออย่างแกก็ชอบอินดี้ครับชอบจัดตัวแบบประมาทคู่ต่อสู้แบบอย่างเช่นนัดแอสตันวิลล่าเนี่ย ผมรู้ว่าถ้าเกิดเราเอาโดกูลงกับนิโก้กอนซาเลสลงเนี่ย ผมว่าทีมเราชนะได้นะ เชื่อไหม คือสโตนนะครับสโตนเป็นคนที่เล่นกลางรับได้นะยุค3แชมป์แกก็เล่นทางกลางรับดีนะแต่ที่แกเล่นดีเพราะใครครับ นั่นแหละครับโรดิโก้เฮอร์นันเดสครับโรดี้ครับคือไม่ได้แบบว่าโรดี้แบกแกนะแต่แกช่วยเล่นแกต้องมีกลางรับแบบแน่นๆสักคนหนึ่งอะคอยช่วยประคองแกเว้ยแกเล่นดีครับพี่หินนะครับซึ่งนั้นคือแกเล่นกลางรับดีเดียวซึ่งผมว่าไม่ไหวนะครับไม่ไหว ต้องให้นิโก้กอนซาเลสลงอย่างเงี้ยกลางรับดีๆสักคนหนึ่งลงไปก่อนนะเพราะแผนเป๊ปต้องการกลางรับสไตล์โรดี้นะครับงั้นแบบ เล่นลำบากนะครับส่วนไอ้เคียบ๊อบนี่ก็ เอาจริงผมบ๊อบเนี่ยผมเป็นคนที่ผมอวยนะ ผมอวยมากๆเลยบ๊อบเนี่ย อวยก่อนที่แกจะ ขาหักอีกนะอวยมากๆว่าไอ้เคียนี่แหละ คือตอนผมดูครั้งแรกตอนนัดเจอสเปอร์ป่าวะที่พี่บอยเปิดไปแล้วแก แต่ประทัดหลบแล้วก็ยิงอ่ะ ชอบแกมากครับบ๊อบแต่ ตอนหลังนี่เริ่มแปลกๆนะครับ <laughs> เอาใจช่วยแล้วกันครับว่าจะกลับมาฮะทุกคนแหละครับเอาจริงผมเอาใจช่วยทุกคนอ่ะลูอิสที่ผมด่ามันประจำเนี่ยผมก็เอาใจช่วยมันนะครับนูเนสอะไรอย่างเงี้ย เอาใจช่วยทุกคนครับเพราะว่าเขาเล่นเพื่อทีมเรานะครับเราก็เอากำลังใจให้เขานะครับแต่ส่วนใหญ่ ชอบเล่นโง่ เฮียโอเคครับก็นี่คือทีม XI Manchester City ของผมนั่นเองครับซึ่งก็จะเริ่มจากประตูครับเป็น โจฮาร์แล้วครับ LB เป็นเจ้ากาเซโร่ครับคู่เซนเตอร์เป็นโนเบดิอาร์กับแบงซัมกัมปานีนะครับแล้วก็ RB เป็น ไควอลเกอร์ครับส่วนกลางเป็นโรดี้นะครับ โรดิโกเฮอร์นันเดสครับส่วนกลางรับอีกคนหนึ่งก็เป็นยายาตูเร่นะครับส่วน CM เป็นเควินเดบรอยนะครับส่วน AMF ก็เป็นดาวิดซิมบาครับส่วนหน้าเป้าคู่ก็เป็น กุนอาเกโร่กับเออร์ลิงบาฮาแลนด์นั่นเองนะครับ จบปิดจบคลอสครับสำหรับ ทีม XI Manchester City นั่นเองครับ ซึ่งเอาจริงมันก็ทีมเราอะผมก็ไม่รู้ผมจะอธิบายยังไงนะเพราะว่าติดอวยครับโอ้โหผมติดอวยทีมผมนะครับผมไม่ค่อยไปกลางเท่าไหร่นะครับ <laughs> ติดอวยติดอวยนะครับซึ่งก็มีเพียงแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดพูดติดขัดผมก็ขออภัยนะเพราะว่า ผมก็พาทำคลิปไปนานอยู่อะประมาณ6วันได้นะครับเพราะว่า <laughs> ช่วงโควิดที่ยังปรับใจไม่ได้ นะครับแต่ผมกลับมาแล้ว คนดูผมจะลงคลิปรัวๆนะครับหลังจากนี้นะครับก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ปรับแก้ตรงไหนก็คอมเมนต์บอกใต้ได้เลยนะครับแล้วก็ อยากให้ผมจัดทีม XI ทีมไหนอีกนะครับก็คอมเมนต์บอกใต้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติ ทีมฟุตบอลแมนยูลิเวอร์เชลซีอาร์เซนอลสเปอร์ มาดริดบาร์ซ่าเอซีมิลานอินเตอร์มิลานยูเวนตุส โรม่านู่นนี่นั่นครับคอมเมนต์บอกใต้ได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็ เจอกันครับ
バイバイ。